สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า
เนี่ยชื่อว่า
Pringles Tower นั่นเอง
เทำไมไม่แล้วเราก็เข้ามาได้จนได้
แล้วเราเข้ามาใน map แล้วนะคะ Pringles Tower อุ้ยนี่ไง
มัน
Spring
อาบี
เอ้ย มันมี มันได้รับการสนับสนุนจากขนม
เดี๋ยวครั้งนี้สกายจะ ชวนพ่อสกายมาเล่นด้วย
วิว
เฮ้ย หล่น
แบบนี้มันจะหน้าตาคล้ายๆกับไอ้ตัวนั้นเลยอ่ะ นี่ดูดูกระโดดกระโดดเนี่ย เนี่ยก็ jumping jumping ของปะเตย
มันเป็นออบบี้ค่ะ
นี่ไงมันได้รับการสนับสนุนจากขนมเนี่ย
เราห้าม อ้าย
Pringles เนี่ย
ใช่ค่ะสกายเคยกินแล้วมันมีสองรสค่ะ
อร่อยไหม
มันมีสองรสนะคะ แล้วก็กรอบมากด้วยค่ะ
เราไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างไรนะคะ นี่คือเอ่อพูดมาจากความรู้สึกล้วนๆ ที่เคยได้กินมา
โอ้ ย
<laughs> ไปแล้ว อุ้ยตกไปแล้ว
ตุย
โอ้ยลงไปไหนเนี่ยอ้าวเกิดใหม่เลย
ตุย เกิดมาตรงนี้เลย
เกิดใหม่เลย
เดี๋ยวสกายจะชวนพ่อมาด้วย
อ่ะ
ครั้งเนี้ย
อ่า ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ tower นะคะ คือเป็นตึกสูงๆขึ้นไปเนาะแล้วก็เป็นผ่านด่านใช่ไหมคะ
มันจะเป็น tower ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็น tower
ปกติปกติมันจะเป็น tower น้องแมวใช่ไหมคะ
นี่ไง อ๋อ
แต่เนี้ยเป็น แต่เนี้ยเป็น tower tower อะไรเหรอคะ
tower tower อันนี้น่าจะกลายเป็นมันม่วงแน่นอนเลย อยู่ในมันม่วงแน่นอนเลยดูดิ กระโดดจึงจึงจึงว้า
แต่ครั้งนี่มันยากนะเนี้ยสกายเคยเล่นแล้วแบบเนี้ย
จะหล่นไหม อ้าวทำไงดีอ่ะโอ้ย
มัน
ลงไปเรียวเรียบร้อย
ตกเลย แต่สกายเคยข้ามแบบมีกำแพงกั้นได้นะ
เอาใหม่เอาใหม่ อ่า
สกายจะจะเอาหน้าทะลุจะเอาหน้าไถๆเข้าไปแล้วสกายจะกระโดดข้าม
อ๋อ เขาก็ในแมปนี้เขาก็จะมีการโฆษณาแบบว่ารสชาติต่างๆของ Pringles ด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะอร่อยมากกรอบนวล
นะกรอบนวลกรอบนัวหรือเปล่า อ่า นี่รสละรสชาติอะไรเนี่ย โอ้เลมอน ว้าวเป็น
นี่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเลมอนดูชีในนี้ก็จะไปเป็นสีเหลือง โอ้โห อร่อยไปเลยใช่ไหม
สกายอยากกินน่ะ
ไอ้จะหล่นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย มันหล่นได้ไหม
มันไม่หล่น
อ่ามันหล่นไม่ได้ก็ไป กระโดดไปจ้ำไป
วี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 
โอ้มันมีหลายด่านเลยนะคะ
วี
ทุกคนอุ้ยนี่มีรูปหัวใจอะมองมุมสูง
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงอะอันนี้เป็นนิ้งหน่องเหรอ
แล้วเราก็แล้วเราก็กระโดดปีน
ปี้ อุ้ย เกือบไป
เกือบเสียว เสียวกว่าเนี่ย
ว้ายนี่แหละตรงนี้แหละเฮ้ย
เอ้ย สกาย
เดี๋ยวลุ้นๆว้าย
เกือบ เฮ้ยเกือบ
โอ้ยมันมีเสียวอ่ะ อันนี้รสชาติดั้งเดิมปะเนี่ย ไปต่อ
ยังรสชาติเด้อเพื่อนคนนั้นเขาไม่กล้า
เอามาเลยตามมาตามพี่สกายมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เขายังไม่ถึงมาถึง
โอ้มันมีเสียวอ่ะ มันมีกลัวความสูง
เอ้ยนี
เฮ้ย มันลอย่ได้มันอ๋อมันเป็นลิฟต์เหรอ
มันเป็นลิฟต์
ใช่นั่นนั่นกระโดดกระโดด
เฮ้ยวี
อิ วเยยเยยเสียวอ่ะ
ยังเสียวยี่ดู
เฮ้ยจะลอยจะรอดไหมมาดูค่ะด่านนี้ว่าเราทุกคนว่าเราจะไปถึงไหมวิวสุดยอดเข้ามาแล้ว
วี อันนี้จะเป็นสปริงที่เลื่อนมันไหลเดือนเริ่มว้าวว้าว
ไปเลย บันไดเลื่อนเหรออ๋อ บันไดเลื่อน อุ้ยเท่อะอุ้ยเร็วมากจนแบบมีกลัวโอ้ยมันสูงมากเลยทุกคน
อ้าวนิ่งเฉย
อ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นตั้งสติก่อน เอาไงดี
นั่งสติก่อนได้แล้วได้แล้ว
ตั้งสติก่อนอ่าได้ได้ได้ไปเฮ้ยค่อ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 ยวาย
หนึ่งเรียงก่อน
my god
ถ้าเราเดินยังไง
มันสูงมากเลยนะทุกคน
อ้าอ้าอ้า
เฮ้ยแล้วยังไงต่ออ่ะกระดึบกระดึบกระดึบว้ายตรงเนี้ยล่ะเฮ้ยทำเสียวเสียวเสียวมากเลยมันมีเสียวไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยังไง เดี๋ยววะเนี่ย วี
เฮ้
อ้า
ยโอ้ยตอนกว่าจะไปถึงนะทุกคนพอล่วงล่วงแป๊บเดียวเลยอ่ะอ่ะเปลี่ยนใหม่บ้างเป็นแบบสีเขียวสไลด์เปล่าอันเนี้ยไม่ใช่ sour cream อ้าวไปไหนอ่ะ
กระโดด เอ้ย สาวครีม ไปไหนอะ จะไปอันนี้ดีกว่า
เอาไป เอาไปสีฟ้าไปสีฟ้านี่เป็นรสอะไรอ่ะ
มันคือ
เป็นรสชาติอะไรอ่ะมันมีอ่านไม่ทันโอ้ยเรียบร้อย
มันเหมือน เอ้ยมันเหมือนรสชาติบลูเบอร์รี่มากกว่าเลยนะ
มันไม่ใช่บลูเบอร์รี่นะคะส่วนมากจะออกเป็นแบบอาหารคาวมากกว่าไม่ค่อยมีรสชาติแบบหวานๆเลย
นี่อันนี้รสชาติเผ็ด
โอ้ย spicy
อิว
อิวอิวเลยอิวอิว
แต่มันก็เผ็ดด้วยนะคะ
เหมาะกับคนไทยนะคะ เหมาะกับคนไทยนะคะมันมีก็อ่านไม่ทันอ่ะมีเวียนหัวแล้วเนี่ย
อืม
hot and spicy อ่ะต่อไปเอาสีแดงหรือว่าจะเอาสีอะไรดี
เอายังไงยังไง โอเคสกายใช้ชิปล็อกการกระโดดค่ะ
อุ๊ยมีเพื่อนมาเต้นด้วยแดนแดน
ก็เขาชนะมันเป็นมันเป็นเอ็น
อ๋อ
พี ซี ค่ะ
อ๋อ เอ็น พี ซี ที่ที่คนที่เขาชนะจำลองคนที่เขาชนะชนะไปแล้วเหรอคะ
วี
ว้าว
มันชื่อว่าอะไรเหรอคะ
อันนี้อ่าอ่านไม่ทันแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร วี
รู้แต่ว่ามันเป็นสีฟ้านะคะ
บ้านสกาย แต่บ้านสกายอ่ะ
ไม่เอาสีนี้เหรอคะ
บ้านสกายฝนตกอ่ะ
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสกายรอ รอรอพ่อสกายมาเล่นด้วย
<laughs> โอเคอ่ะแล้วยังไงต่อพี่สกายจะไปทางไหนต่อ โอ้ยแมปนี้ก็น่าสนใจอยู่นะทุกคน
แต่ไม่เล่นน่ะ ยังไม่รอเลยไม่รอเลย
ไม่รอแล้วไปไหนลงไปในหลุมสีนี่หรือเปล่า กระโดด
เราต้องกระโดดค่ะ
กระโดดแล้วมันจะขึ้นไปหรือลงมาข้างล่างคะ
มันจะ มันจะมันจะขึ้นมาให้เราเราต้องพยายามหยุด ใช่ไหมคะแล้วเราก็โค้งมา
อ่าเราก็ต้องประมาณนั้นเลยอ้าว
นิ่งทำไมอ่ะ
พี่สกาย stop ตัวเองทำไมอ่ะ อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคได้ละไป
เออ เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดินซิกแซกอ่ะ
เพื่อน อ่ะแล้วพี่สกายจะอยู่ stop ตัวเองตรงนี้อีกนานไหมโอ้ยเพื่อนตกลงมาเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย เดินมาแล้ว
ไปไปไป อุ๊ยอุ๊ย
เออนั่นไง พ่อสกายมาเล่นด้วยเลย พ่อสกาย
อ๋อนี่คือรอป๊าป๊าเข้ามาด้วยมาเล่นด้วยกันเหรออุ้ยขึ้นไปแล้ว
เฮ้ ย
เอ้าอ้าว ขึ้นไปแล้วก็ลงมาคืออะไรก่อน งงไปหมดแล้วเนี่ย
เราต้องโค้งไงคะ
อ๋อนี่ไงโอเคไป
เย้เย้
แล้วป๊าป๊าไปไหนแล้วอ่ะ ป๊าป๊าเสื้อผ้าไม่ใส่ด้วยนะมาแบบล่อนจ้อนเลยอ่ะ
นั่น คือ น้องเฮียวสกายเปลี่ยนอวตารไหมคะ
อ่าไม่เอานะชุดนี้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนใหม่ทีหลังเอาไปค่ะปีนขึ้นไป
รอก่อน
รอใคร รอป๊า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 ยังหาที่ขึ้นไม่ได้ ป๊าป๊าหาที่ขึ้นไม่ได้
ไปหนีไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้วแซงนำหน้าแล้วนะ
อ่าไปละไปละ อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
มันต้องโค้งโค้งอ่ะ
โอ้โหมันเท่โอ้ยไม่ได้มันร่วง ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะแต่เราจะไปโอ้ยเร็วเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ได้
เมื่อกี้สกายโดนสีฟ้า
อ่า
เทเลเฟอร์
โอ้ยเลยตุยเลยเหรอ ตุยไหมคะไม่ตุยนะคะ
เลื่อน เลื่อนรถเลย
เอ้ยเลือดลดเลย
เลื่อนรถเลย
เลือดลดเหรอ
อืม
โอ้ยอุ้ยยังไงอ่ะคราวนี้จะต้องทำไงรอให้มันนี่เป็นลิฟต์เป็นลิฟต์กระโดดขึ้นโอ้โห
เรามันไปก่อน มันมาเลย มันมามันมาแล้วอ่ะ
อ่ามันมาแล้วกระโดดอีกแล้วจำเอ้ยเสียวอ่ะ
วี
อุ้ยนี่สูงนะสูงนะทุกคนสูงอ่ะ
พยายามก่อน นี่ดูนะอันนี้เอาหน้าทะลุกำแพงเลยเนี่ย
อ๋อต้องเอาหันหน้าคอมแบงแล้วค่อยเดินนะคะไม่งั้นคือล่วงค่ะ อย่าเอ้ยอย่า
อันนี้ ยุ่มยุ่ม
โอ้ยลุ้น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 มากอ่ะเอ้ย
วี อันนี้ต้องเหมือนกันแล้วค่ะ
อ่าระหว่างลุ้นว่าพี่สกายจะอุ้ยจะผ่านด่านนี้ไหมจะทันไหม
วี เห็นไหม อ้าวนิ่งเฉย
ลุ้นลุ้น โอเคระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่น map สนุกสนุกแบบนี้ให้ดูอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟแล้วกันเนาะ
เด็บเด็บ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอ้า ล่วงไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวยังไงพวกเราจะกลับมาเล่นอีกแน่นอนบ๊ายบายทุกคนหน่อย
แน่นอน บ๊ายบาย